สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ลายเบสิกนะคะ แบบนี้เลยแบบประหยัด ribbon นะคะ ใช้ ribbon ไม่เยอะนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย เราจะทำด้านหลังไว้ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีแหนบ มีเหรียญ มีลูกปัดสีทองนะคะ เอาไว้มาติดเกสรนะคะ ตรงนี้ หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ribbon ที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ ribbon เบอร์2นะคะ ตัวนี้จะเป็น ribbon ตาระฆังนะคะ แบบนี้เราจะตัด ribbon นะคะมา4เส้นนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ พับ ribbon นะคะ ตรงนี้ลงมา10เซนติเมตรค่ะ พับ ribbon ลงมาแบบนี้นะคะ10เซนติเมตร แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ด้วยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะโดยเราจะเอา ribbon นะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบน เอา ribbon ด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ribbon เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ นำ ribbon สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอา ribbon เส้นที่3นะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพับ ribbon เส้นสั้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบน เส้นสั้นด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านขวามือตรงนี้นำปลาย ribbon สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอดเก็บ ribbon เส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ โดยสอดเข้าไปช่องตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ribbon จะโผล่ตรงนี้ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ สอดเก็บทั้ง4เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ขวามือแล้วก็สอด จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยตรงนี้ กัน ribbon เลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำมุมด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้ง4มุมนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะโค้ง ribbon นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แล้วนำปลาย ribbon สอดตรงนี้ค่ะ แบบนี้เราก็ดึงนะคะ ดึงรวมไว้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เส้นที่2 เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้ง ribbon นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้ เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่4ก็ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลย ก็ ดึงให้กระชับทั้ง4เส้นเลยนะคะ แล้วก็จะได้มุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลยให้เพื่อนๆไล่ดึงทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัด ให้เขาเท่าๆกันนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้มุมลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำด้านในนะคะ ทำเกสรด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย กลีบด้านในตรงนี้ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จับแบบนี้ พับ ribbon เส้นสีเหลืองเก็บมาไว้ตรงนี้ค่ะ เราจะทำเส้นสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพับมาทางขวามือนะคะ แล้วพับปลาย ribbon ลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นำปลาย ribbon สอดใต้เส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ ใต้เส้นสีเหลืองตรงนี้เลย ปลาย ribbon เขาก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นะคะ ดันกลีบสีขาวตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ดึงแรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดึงรวมไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ส่วนเส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 เส้นสีเหลือง แล้วก็เก็บเส้นสีขาวลงมาแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้พับมาทางขวามือ พับปลาย ribbon ลงมาค่ะ แบบนี้ นำปลาย ribbon สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้เลย แบบง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ปลาย ribbon โผล่ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ ส่วนเส้นที่3นะคะ เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็เก็บเส้นสีเหลืองลงมาแบบนี้ ทำเส้นสีขาวแล้วก็พับมาทางขวามือ พับปลาย ribbon ลงมาค่ะ พับปลาย ribbon ลงมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดใต้เส้นสีเหลืองตรงนี้เลย แล้วก็ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ใช้แหนบช่วยดันแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นสีเหลือง พับ ribbon มาทางขวามือ พับปลาย ribbon ลงมาค่ะ แบบนี้ สอดใต้กลีบสีขาวตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราจะจับแบบนี้ เราจะเริ่มทำเส้นสีขาวนะคะ ด้านนี้นะคะ พับมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย พับมาแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ นำปลาย ribbon นะคะ สอดใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ เราก็สอดไปตามแนว ribbon นะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลาย ribbon โผล่ตรงนี้นะคะ เราก็จะให้ ปลายแหลมตรงนี้นะคะ ครอบกับมุมสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ มุมสามเหลี่ยมด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงนะคะ ให้มุมตรงนี้นะคะ ครอบไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ครอบมุมสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ด้านล่างเราก็ดึงนะคะ แล้วก็ดันตรงนี้ให้เขาครอบกับมุมตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะครอบแบบนี้ ปลายแหลมตรงนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับ ribbon มาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนตรงนี้นะคะ ม้วน ribbon ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ นำปลาย ribbon สอดใต้กลีบเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็สอดไปตามแนว ribbon นะคะ ถ้า ribbon อ่อนสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยปลาย ribbon โผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็ดันนะคะ ให้ปลายแหลมตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เลย ให้เขาครอบเข้าไปเลยนะคะ เราก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ครอบมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิม พับ ribbon มาค่ะ ม้วนนะคะ ribbon นะคะ ให้ได้เป็นกรวยด้านในนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย สอดตรงกลีบนี้เลยนะคะ ระหว่างกลีบตรงนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลาย ribbon โผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ให้มุมแหลมตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับ ribbon มาทางขวามือนะคะ พับมาแบบนี้แล้วก็ม้วน ribbon นะคะ ให้ได้แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบตรงนี้นะคะ ใต้กลีบสีเหลืองตรงนี้เลย สอดไปตรงๆตามแนว ribbon นะคะ ถ้าสอดยากใช้แหนบค่ะ แบบนี้นะคะ ribbon โผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะ ให้มุมแหลมตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดูกลีบนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ กลีบประมาณนี้เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่เหรียญนะคะ จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็ทำไว้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติดเกสรนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้แหนบนะคะ จับแบบนี้ แล้วยิงกาวร้อนนะคะ ยิงกาวร้อนแบบนี้ แล้วก็วางนะคะ ลูกปัดนะคะ ให้ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็จะไม่ติดก็ได้นะคะ วางให้ตรงกลาง แล้วก็ให้กาวเขาติดนะคะ ประมาณนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็ลดขนาดความยาวลงมาได้นะคะ สัก 33 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราจะตัดอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดกัน ribbon เลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายน่ารักนะคะ แล้วก็ทำได้เร็วด้วยนะคะ ประหยัด ribbon ด้วยนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ นี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ